ก็เยอะอยู่
เนี่ยไม่ค่อยตอบเนี่ยถามแล้วไม่ตอบ
ก็หนูไม่เคยขายเนาะ
เออเชือกเท่าไหร่แล้วเวลาเขาขายกันน่ะ
ประมูลดู
เชือกละล้านสองล้าน
เออสองล้านแล้วควายนะจ้างเดือนเท่าไหร่
เอา เอา
เดือนละหมื่นค่ะ
ฮะ ยังไง เออน่ะคุ้มไหมล่ะ
เอา
คุ้มคุ้มคุ้ม
เออคุ้มไหมล่ะ ได้ถ่ายรูปทุกวันสวัสดี
ครับ เอา
ได้ถ่ายรูปทุกวันเนี่ย
อ่าเชือกแรก
ตัวไหนอีก
เนี่ยค่ะแม่ทองคูณ
ทองคูณ
สี่สิบสามปี อ่า ขอบคุณท่านอาจารย์หมอนะคะอลงกรณ์ ท่านมาฉีดยานะคะ บำรุงป้องกันเชื้อโรคนะคะอะไรต่างๆให้กับช้างที่บ้านยี่สิบหลังนะคะ เด็กๆของเราก็ฉีดไปแล้วนะคะเมื่อเช้าน้องคำแพงน้องแสนคำ ฉีดไปแล้วนะคะ อันนี้มารับยาต่อ ให้บ้านยี่สิบหลังนะคะ เชือกแรกนะคะคุณแม่สมใจนะคะวัยสี่สิบห้าปีนะคะ คุณแม่ก็จะมีปัญหาเรื่องฟันนะคะฟันหลุด นี่ก็กินหญ้าไม่ค่อยได้เยอะนะคะแม่แม่ กินหญ้าได้น้อยอ่า นี่คุณหมอก็เสียสละ เวลานะคะ มาฉีดยาให้นะคะอ่าเชือกที่สองนะคะชื่อว่าแม่ทองคูณนะคะ วัยสี่สิบสามปีนะคะ แม่ทองคูณ วัยสี่สิบสามปี
มี
ครับผม
อายุเท่าไหร่วะ
สี่สิบสามค่ะ
ฮะ
สี่สิบสาม
แต่มีอายุเท่าไหร่
อ๋อตามี
เดี๋ยวมันโดนเตะพึ่ง
หกสิบหกตามีหกสิบหกค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ค่ะ
มันน้อยกว่าหมอตั้ง
เอา เอาไหม
สิบปีเหรอ
เอา
คุณ
เอ้าอายุอ่อนกว่าหมอสิบปีเหรอ
จริงแล้วคุณหมอเจ็ดสิบหกแล้วนะ
ฮะ
เอา
คุณหมอทำไมหน้าเด็กแท้
แน่ไงครับ
เอา
เราก็นึกว่าอายุเท่ากัน
คุณหมอหน้าเด็กจน
ตอบว่าเลยอย่าปลอ เอา
ไม่ใช่เอ็งจะเอาทางไหนเอ็งเอ็งห้ามปล่อยดิ
เอา
เดี๋ยวดิจะเอาทางไหน
ไหนครับ
ไม่ใช่เอาหางเนี่ยเอ็งไม่ต้องทางนี้ไม่ต้องมึงจะเอาไหน
เอาทางนั้นบอก
เอาเอาทางนั้นมึงไปห้ามปล่อยโดยเด็ดขาดนะ
เอา
เออ
เอา
มึงใส่ไม่ได้ไว้ปล่อย
ไม่ให้จับไม่ให้จับ
อ้าวมึงกันไว้หมอจะฉีกขวา
เอา เอา
มึงมึงกันไว้อย่างเดียว
เอา เอา เอา
ไม่ได้ถูกถูกหางไม่ได้
เอา ไม่ต้องเขาไม่ให้จับหาง
ว่าอย่างไร
เออ เขาเขาเสียวหาง
มันจะได้แข็งแรงแม่ง
เอา
เอาแรงแรง
เอา
เชือกที่สามนะคะน้องใจบุญนะคะเชือกที่สี่พลายแก้วนะคะ
ตอนนี้
ขอบคุณท่านคุณหมออลงกรณ์นะคะ น้องใจบุญนี่ก็สิบสามปีพี่แก้วยี่สิบนะคะเป็นพี่กับน้องกัน ห่างกันเจ็ดปี ใจบุญสิบสามปีค่ะ
ไอ้ใจบุญเขาฉีดยาให้
ไปบุญนิ่งเด้อลูกเด้อหมอจะฉีดยาให้ลูกจะได้แข็งแรง
เอา เออเอา เอา เอาเอา
นิดเดียวลูกนิดเดียว
เอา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 เออเออเอา เยอะเยอะอยู่เฉย เอาเอา เฉยเฉย เอาเอา เยอะ เอา
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตัวไหน
บรรยากาศที่บ้านยี่สิบหลังของเรานะคะมีทั้งหมดสี่เชือกนะคะ อ่าแม่แม่ก็ ส่วนมากก็จะได้เห็นในลานแสดงนะคะวันนี้ก็พามา รู้จักกับ ครอบครัวช้างของเรานะคะที่บ้านยี่สิบหลัง แม่ทองคูณนะคะได้รับยาไปแล้วนะคะแล้วก็แม่สมใจนะคะซึ่งเป็นคุณแม่วัยสี่สิบห้าที่มีปัญหาเรื่อง อ่าการกินนะคะเพราะว่าคุณแม่ฟันร่วงนะคะ ฟันหลุด น้องใจบุญวัยสิบสามปีนะคะ เชือกที่สี่ก็คือพลายแก้วนะคะแม่แม่ พลายแก้วอายุยี่สิบปีแล้วนะคะ ช่วงนี้คืออากาศเปลี่ยนแปลง ฝนฝนตกนะคะแม่แม่ฝนตก มีพวก ยุงอะไรมากมายนะคะ จะให้คุณหมอมา ฉีดยาให้กับพี่แก้วนะคะ ขอบคุณท่านคุณหมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวช้างทุกๆบ้านทุกๆเชือกนะคะ อ่ะนอนลงลูกนอนลง คุณหมอไม่ได้ทำอะไรเด้อลูกเด้อ เออคุณหมอมาฉีดยาให้หนูลูก คุณหมอมาฉีดยาให้หนู
นิดเดียวไอ้แก้ว
เออหนูจะได้แข็งแรงนะลูกเด้อ คุณหมอมาฉีดยาให้หนู เออค้ำคูณค้ำคูณลูก เป็นหนุ่มแล้วยี่สิบปีแล้วเก่งเก่งมากเก่งมากเออ เลิศเลิศเลิศ เยี่ยมไปเลย
ไอ้เอาไอ้ รถเกรด ปาดเลยนะ เอาไอ้ให้แห้งเดี๋ยวเป็นที่เพาะเชื้อของไอ้ไวรัสมัน
ค่ะได้ค่ะคุณหมอ
เนี่ยปาดออกเลย
เดี๋ยวจะเอาสั่งดินมาเทเนาะแล้วก็เอารถมาเกตเกตเกต หน้าฝนแล้วฝนมันสาดค่ะคุณหมอ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่าก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวกวยเจียงของเราทุกๆเชือกนะคะ อ่าคุณปู
สำหรับ คลิปเลยป่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับ กด subscribe ครับ ให้ช่องครับ
กวยอาเจียง
กวยเจียงด้วยนะคร
ผายแก้วัศักดิ์บุญมีด้วยนะครับพี่แก้วขอบคุณครับ
บ
แก้วขอบคุณครับคุณหมอ
ครับเดี๋ยว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว
โอเค พี่แก้วขอบคุณครับ
ครับ